เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาอัปเดตความคืบหน้าสำหรับการแจกเงินล่าสุด ครม.เคาะหลักการแล้วนะคะสำหรับโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่าน Digital Wallet วันนี้นะคะมีการประชุมครม.ล่าสุดมีความคืบหน้ามาอัปเดตนะคะ ก่อนไปอัปเดตความคืบหน้าส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ
ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เปิดเผยว่าที่ประชุมครม.มีมติรับทราบผลการรวบรวมข้อมูลข้อเท็จจริงและและความเห็นของคณะทำงานและหลักการของโครงการเติมเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ผ่าน Digital Wallet ทั้งกลุ่มเป้าหมายแนวทางการเข้าร่วมโครงการเงื่อนไขการใช้จ่ายประเภทสินค้าการลงทะเบียนร้านค้าขณะที่แหล่งเงินการดำเนินโครงการซึ่งกระทรวงการคลังธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสและสำนักงบประมาณจะศึกษาในรายละเอียดต่อไปนะคะส่วนข้อห่วงใยต่อโครงการเช่นประเด็นอำนาจหน้าที่ของธกสก็ได้สั่งการว่าให้ส่งเรื่องไปสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาพิจารณาโดยยอมรับว่าทุกๆพรรคร่วมรัฐบาลก็เห็นชอบในหลักการของโครงการดังกล่าวนะคะด้านนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ว่าขณะนี้ยังไม่ได้เคาะวันที่จะเริ่มต้นโครงการเพราะขึ้นอยู่กับการพัฒนาระบบมารองรับ โดยรัฐบาลได้พยายามเร่งรัดและจะทำให้เกิดความรอบคอบ โดยเฉพาะการจัดทำแอปพลิเคชันทั้งความเสถียรและความปลอดภัยของข้อมูลต่างๆแต่ยังยืนยันตามกรอบเดิมคือลงทะเบียนไตรมาสที่สามและเปิดใช้ในไตรมาสที่สี่ปีนี้ทั้งนี้นะคะนายกสั่งการในที่ประชุมว่าหากมีข้อสงสัยในเรื่องของกฎหมายใดๆก็ตามให้ดำเนินการส่งให้สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาวินิจฉัยต่อไปซึ่งที่ผ่านมาได้ดูในรายละเอียดแล้ว และมีความมั่นใจว่าเป็นไปตามกรอบอำนาจหน้าที่แต่เพื่อให้เกิดความกระจ่างชัดรัฐบาลก็พร้อมสอบถามกฤษฎีกาก่อนหน้านี้ในการประชุมคณะกรรมการนโยบายเติมเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทผ่าน Digital Wallet ได้เห็นชอบรายละเอียดจากแหล่งเงินที่นำมาใช้ในโครงการโดยจะใช้เงินจากงบประมาณ จากสามแหล่งนะคะ หนึ่ง การบริหารจัดการเงินงบประมาณรายจ่ายปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาท สอง เงินงบประมาณรายจ่ายปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท และ สาม การดำเนินโครงการผ่านหน่วยงานของรัฐหรือธกสจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อย ล้านบาทนะคะขณะเดียวกันก็ยังมีการกำหนดกลุ่มเป้าหมายประชากรจำนวน ห้าสิบ ล้านคนโดยจะมีเกณฑ์ได้แก่อายุ สิบหก ปีขึ้นไปณเดือนที่มีการลงทะเบียน ไม่เป็นผู้ที่มีเงินได้พึงประเมินเกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีภาษี รวมทั้งมีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจรวมกันไม่เกิน ห้าแสน บาทนะคะ ส่วนเงื่อนไขการใช้จ่ายรอบแรกเป็นการใช้จ่ายระหว่างประชาชนกับร้านค้าใช้จ่ายเชิงพื้นที่ในระดับอำเภอ แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอโดยกำหนดให้ใช้จ่ายกับร้านค้าขนาดเล็กตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดเท่านั้นและในรอบที่สองและในรอบที่สองเป็นการใช้จ่ายระหว่างร้านค้ากับร้านค้าไม่กำหนดเงื่อนไขในการใช้จ่ายเชิงพื้นที่ระหว่างร้านค้ากับร้านค้าในระดับอำเภอและขนาดของร้านค้าทั้งนี้ตามเงื่อนไขที่ผ่านบอร์ดมานั้นนะคะกำหนดให้การใช้จ่ายเงินสามารถใช้จ่ายได้หลายรอบโดยรอบที่หนึ่งจะเป็นการใช้จ่ายระหว่างประชาชนกับร้านค้าขนาดเล็กเท่านั้นตามกระทรวงพาณิชย์กำหนดนะคะตั้งแต่รอบที่สองขึ้นไปก็จะเป็นการใช้จ่ายระหว่างร้านค้ากับร้านค้าโดยไม่จำกัดขนาดร้านค้าขณะที่ประเภทสินค้าสินค้าทุกประเภทสามารถใช้จ่ายผ่านโครงการได้ยกเว้นยกเว้นสินค้าเช่นสินค้าอบายมุขเติมน้ำมันบริการและออนไลน์เป็นต้นนะคะและสิ่งที่กระทรวงพาณิชย์จะกำหนดเพิ่มเติมต่อไปอัปเดตข่าวดีครม.เห็นชอบหลักการโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทผ่าน Digital Wallet เคาะรายละเอียดเงื่อนไขโครงการแผนการจัดหาแหล่งเงิน ห้าแสนล้านบาทให้กับ สาม หน่วยงานสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะพร้อมสั่งการให้มีข้อสงสัยปมกฎหมายให้ถามกฤษฎีกา